เรามาต่อกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการอารมณ์สังคมในเด็กปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่ 5 ที่ 6 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรากำลังคุยกันเรื่องต้นไม้นะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของลำต้นของต้นไม้นะคะ ซึ่งก็คือพัฒนาการอารมณ์สังคมนะคะ แล้วบทช่วงที่แล้วเราได้พูดกันถึงช่วงพัฒนาการขั้น 1-4 คือพื้นฐานนะ ก่อนที่จะมีขั้น 5-6 นะคะ ก็คือลำต้นส่วนบนนะคะ พัฒนาการขั้น 5-6 เนี่ยเป็น verbal stage ก็คือเป็นช่วงที่เด็กสามารถพูดได้ละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พัฒนาการขั้น 5 เนี่ยคือการสื่อสารความคิดด้วยสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็พัฒนาการขั้น 6 เนี่ยคือการเรื่องของการเชื่อมโยงเหตุและผลนะคะ การสื่อสารความคิดผ่านสัญลักษณ์นะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มเห็นค่ะ ตอนอายุสัก 19 เดือนถึง 30 เดือนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆ เด็กบางคนก็แสดงให้เห็นก่อน แต่ว่าเรามักจะเห็นชัดๆเลยเนี่ย อายุเกินขวบครึ่งไปละ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเด็กเริ่มมีภาษานะคะ ซึ่งพัฒนาการขั้นนี้เนี่ยค่ะ หมายถึงความสามารถในการใช้สัญลักษณ์ ในการสื่อสารความคิดของเขาเอง หรือความรู้สึกของเขาเอง ออกมาให้คนอื่นรับทราบนะคะ ทีนี้คำว่าสัญลักษณ์หมายความว่ายังไง คำว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันจะหมายถึงภาษาก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการเล่นสมมุติก็ได้นะคะ ต้องมาทำความเข้าใจคำว่าสัญลักษณ์กันนิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้กว่าจะเข้าใจก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ สัญลักษณ์คือสิ่งที่ไม่ใช่ของจริงค่ะ อะไรที่ไม่ใช่ของจริง แต่มันเป็นตัวแทนของจริง เราเรียกว่าสัญลักษณ์นะคะ แล้วมันซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง มันจริงๆมันคือภาพในหัวนะ มันคือภาพที่อยู่ในหัวของเรา แต่เราอะสามารถจะเชื่อมโยงกับสิ่งของจริงได้ แต่มันจริงๆมันคือภาพในหัว เพราะฉะนั้นมันคือความคิดค่ะ มันคือความคิดที่เราแปลออกมาเป็นสัญลักษณ์ ตัวอย่างเช่น หมอพูดคำว่าช้างเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเอาช้างจริงมาให้ทุกคนดูนะ ทุกคนรู้ เราทุกคนรู้เข้าใจตรงกันว่าหมอกำลังพูดถึงอะไร เพราะฉะนั้นช้าง คำว่าช้างเนี่ยค่ะ มันคือสัญลักษณ์ที่เราเข้าใจตรงกัน มันไม่ใช่สิ่งของตัวจริง แต่มันคือสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยค่ะ ก็คือสัญลักษณ์ เพราะมันอยู่ในหัวนะคะ แล้วการมีภาษามันก็จะทำให้เราคิดโน่นคิดนี่ได้หลากหลายนะคะ จินตนาการไปได้ เพราะว่าไม่ใช่ของจริงนะคะ อีกอันนึงตัวอย่างก็คือของเล่นนะคะ จริงๆของเล่นช้างเนี่ยค่ะ พอเราเห็นของเล่นช้างที่มันเป็นตัวช้างอย่างในภาพนี้ค่ะ ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคือช้าง แต่เราไม่ต้องไปเอาช้างตัวจริงมาให้นะ ของเล่นอันนี้คือสัญลักษณ์ ที่แทนว่าช้าง และเด็กก็อาจจะเอาช้างมาเดิน ก็คือสัญลักษณ์ที่แทนว่าช้างกำลังเดิน เราเข้าใจตรงกันนะคะ คีย์หลักของเรื่องนี้คืออะไร คีย์หลักก็คือความสามารถ ในการใช้สัญลักษณ์เนาะ แล้วก็แชร์ออกมาสื่อสารให้คนอื่นรับรู้ เพราะฉะนั้น มันคือความสามารถในการที่เขาใช้ภาษาแล้วก็สื่อสารให้คนอื่นรับรู้ แต่เป็นภาษาที่มันเป็นความคิดของเขาเอง ที่เขาอยากจะบอกเล่าความคิดของเขาเอง ที่เขาอยากจะบอกความรู้สึกของเขาเองให้คนอื่นรับรู้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ภาษาที่พูดจากความจำ ภาษาที่พูดลอยๆ เหมือนเด็กพิเศษที่อาจจะเข้ามาในห้องนี้แล้วก็พูดแบบสเปะสปะ พูดลอยๆ โต๊ะเก้าอี้ พูดจากความจำ ป้าน้อย โดยที่เรารู้สึกเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆพูดแบบนี้ออกมา อันนั้นยังไม่ใช่ภาษาที่เป็นพัฒนาการขั้น 5 ภาษาที่เป็นพัฒนาการขั้น 5 คือภาษาที่ ออกมาจากความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเด็กเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องสังเกตนิดนึง แล้วก็ รู้จักเด็กคนนี้นิดนึงนะคะ เราถึงจะพอจะมองออกนะคะ พัฒนาการขั้น 5 เด็กต้องมีภาษาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถจะพูดคุยโต้ตอบในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆนะคะ เด็กแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ แล้วก็การแสดงความคิดของเขาเองเนี่ย ผ่านการใช้ภาษาหรือว่าผ่านการเล่นสมมุติได้นะคะ ที่สำคัญเราจะเห็นว่าความคิดแล้วก็ การเล่นเนี่ยค่ะมันจะไม่ได้ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเดียวซ้ำๆแต่เราจะเห็นความหลากหลายในการเล่น เชื่อมมากับอารมณ์ความรู้สึกที่เขาอยากจะทดลองทำอยากจะสนุกอยากจะตื่นเต้นนะคะงั้นตรงนี้ค่ะมันคือความหลากหลายของการแสดงความคิดหรือว่าการแสดงออกอารมณ์ความรู้สึก ที่ออกมาจากตัวของเด็กเอง นะคะอันนี้คือพัฒนาการขั้น 5 นะคะ